สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับโอเควันนี้อยู่กับ ไอ ดี ที่ซื้อมานะครับก็ วันนี้มารีวิวดาเคนใน ไอ ดี นี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเปิดได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็คือมือลั่นกันไปนะอืมก็วันนี้มีอ่าได้เป็นการปิด stage event นะอีกหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับโอเคถ้าคลิปเออนี้น่าจะลงน่าจะลงแบบปิดอ่า stage วิ่งไปแล้วมั้งประมาณนั้นนะครับโอเควันนี้มารีวิวดาเคนแล้วก็ผมว่าจะเปิดอ่าเกียร์ด้วยนิดนึงนะเพราะว่า ruby มีสามร้อยยี่สิบ ruby นะสำหรับ ไอ ดี นี้นะ อ่ะเพราะว่ายังไงล่ะ เรื่องเกียร์เนี่ยมันก็ค่อนจะขาดไปเยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นอ่าเกียร์ตกแต่งหรือว่าเกียร์ป้องกันเนี่ยเรื่องเกียร์อ่าอาวุธผมไม่ได้ค่อยจะซีเรียสอะไรมากนะแต่ผม อ่าอยากจะเน้นไปทางไอ้พวกรถแร่ซะซะมากกว่านะครับประมาณนั้นนะโอเค เอ้าเดี๋ยวก่อนเข้าดาเคนเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวเราไปสุ่มกันก่อนนะครับซึ่งสุ่มครั้งเดียวก็เสียวได้นะผมคิดว่ามันก็นะขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆนะครับโอเค อ่าสำหรับเครื่องรางนะเครื่องรางอ่าอันนี้เป็นสายอืมอันนี้เป็นธาตุไฟนะโอเคไม้เบสบอลไม้เบสบอลไม้เบสบอลผมก็คงจะไม่ได้แบบดูแบบหวือหวาอะไรนะอืมผมขอสุ่มในอันที่ไม่เพิ่มโอกาสแล้วกันนะโอเค ผมคิดว่าน่าจะได้ดีกว่านะประมาณนั้นนะอ่าผมคิดว่าไม่ เกียร์สองอันนี้ก็ได้นะไอ้สร้อยคอเออไบโคเวอร์อันนี้ก็น่าจะได้อยู่นะครับ ส่วนธงตัวมันกับท่อเหล็กเนี่ยผมคิดว่าทีมเราก็เป็นอะไรที่ต้องการอยู่นะอืมอ่ะเดี๋ยวมาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับโอเคอ่ะใครมีทรงมีสูตรอะไรผมขอยกเลิกสักสิบเอ็ดครั้งแล้วกันนะอ่ะเก้า สิบ สิบเอ็ดไปครับโอเค ผมไม่รู้ว่าเอ่อการสุ่มในตู้ที่ไม่เพิ่มโอกาสเนี่ยมันจะมีโอกาสได้เพิ่มอะไรหรือเปล่านะโอเคเอ่อก็ได้เกียร์เจ็ดดาวที่ผมคิดว่าเออก็ต้องน่าน่าจะใช้การได้นะ โอเคอ่าเกียร์ห้าดาวนะ อ่ารองเท้าอันนี้ก็ใช้ได้นะครับรองเท้าที่ผมคิดว่าก็ก็คงจะเป็นเกียร์ที่ใครๆก็ติดนะสำหรับเกียร์รองเท้าโอเค ฮึบอ้าว มาครับสลับอ่าสร้อยคอไบโคเวอร์นะอ่าติดให้กับไมกี้คุงได้นะครับโอเค ฮึบมา เอ้าก็รู้สึกว่าน่าจะโชคดีนะสำหรับ ไอ ดี นี้ได้สร้อยอ่า ใบคออ่าสร้อยคอไบโคเวอร์นะแล้วก็ปืนอ่าชั้นเลี่ยมเลียวนาดนะครับโอเคก็ถือว่าการตู้ที่ไม่เพิ่มโอกาสเนี่ยผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างจะพอใช้การได้อยู่นะไม่ได้แบบดูอ่ามันผมรู้สึกไปเองหรือเปล่านะว่ามันออกง่ายกว่าไอ้ตู้ที่เพิ่มโอกาสนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเรารู้สึกไปเองนะครับอืม บางคนก็คิดว่าเอ้ยตู้ตู้เพิ่มโอกาสดีมันจะแบบมันก็เพิ่มโอกาสตรงตัวมาแล้วจะไปแบบอะไรกันมากนะเอออันนี้ก็ว่ากันไปนะมันก็แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับคนนะอ่ะสำหรับเลือกเกียร์ก็จบไปแล้วนะสำหรับการเปิดสองร้อย ruby นะสำหรับ ไอ ดี นี้ก็ถือว่าโชคดีในการเปิดโอเคกลับเข้าสู่ดาเคนของเรานะครับโอเคดาเคนนะครับริวมูจิเคนนะครับอันนี้มันเป็นชื่อเต็มของเขานะดาเคนมันเป็นแค่แบบอ่า nickname หรือว่าอ่า เอ เค เอ เหรอจะว่างั้นก็ได้นะไอแบบเพื่อนเพื่อนเรียกเพื่อนอะไรประมาณนั้นนะโอเค ดาเคนนะครับโอเคผมขอเรียกดาเคนแล้วกันดาเคนเป็นสายพลังธาตุน้ำนะครับโอเคโดยมีค่าโจมตีกายอ่าที่แม็กในร่าง Ultra อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น นะค่าพลังชีวิตอยู่ที่ห้าล้านสามนะครับโอเคเข้าบริการโจมตีหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะความเร็วในการเคลื่อนที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดโคตรสูงนะระยะการโจมตีหนึ่งร้อยสามสิบอันนี้ก็ค่อนข้างจะไปไปกลุ่มหน้านิดนึงแต่ถ้าเป็นอ่าสัก ห้าสิบอ่าผมคิดว่าน่าจะดีกว่านี้นะสำหรับอ่าระยะการยืนเนาะโอเค skill ที่หนึ่งนะครับอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่สองก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ cooldown ปกตินะครับสิบสองวิอ่ะอีกหนึ่ง skill ก็สิบสองวินะครับโอ้โหเป็นการ cooldown ที่ดูแบบอ่าเบสง basic อะไรมากๆดูพื้นๆไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะโอเคอัตราการแม่นยำทักษะนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้าน skill สามสิบ cooldown ranger เก้านะครับไฮ hyper สิบสามค่าและธาตุใช้ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ อือ ถ้าเป็นร่าง hyper ก็น่าจะเหลือสัก หนึ่งพันสี่ร้อย อะไรประมาณนั้นนะโอเค skill ที่หนึ่งนะครับอ่าเป็นการสร้างความเสียหาย stun แล้วก็เคลื่อนย้ายศัตรูไปยังอ่า แนวหลังนะครับอืมผมคิดว่า skill นี้มันค่อนข้างจะดูดีนะถ้ามี อ่าอมตะห่วงมานิดนึงมันจะดูดีมากกว่านี้นะครับแต่ได้มาเท่านี้ก็ไม่เป็นไรนะบางคนก็คงจะมีดราม่าในกลุ่มนะครับผมก็ไปสิงสถิตอยู่ก็มีดราม่ากันว่าอ่าเจ้า ดาเคนเนี่ยมันน่าจะเป็นคู่เทพน่าจะดีกว่านะครับอืมแต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมาทาเคมิจิเขาน่าจะเป็นพระเอกนะครับก็ต้องทำไปตามเนื้อเรื่องเนาะประมาณนั้นนะโอเค skill ที่สองเป็น skill buff barrier นะครับ buff อ่าเพิ่มพลังชีวิตนะครับห่วงมาด้วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ skill มันจะค่อนข้างเหมือนเจ้าแซลลี่นาฬิกาแต่ว่าค่า status อะแซลลี่นาฬิกาจะมีความดูดีมากกว่านะครับมันจะเป็นเรื่องความเร็วในการเคลื่อนที่ที่แซลลี่นาฬิกาสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบอ่าเพิ่มเกาะพลังชีวิตแซลลี่ก็สูงถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอ่าอันนี้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ความเร็วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะแต่ถ้าเป็นร่าง hyper อ่าระยะเวลา barrier ก็จะลดลงเหลือสี่วิค่าพลังเกาะชีวิตก็จะเพิ่มมาเป็นสามร้อยห้าสิบความเร็วในการเคลื่อนที่ก็จะเพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะประมาณนั้นเนาะสำหรับอ่าดาเคนเนาะ ความสามารถ buff ปุ่มนะครับเป็นการเพิ่มพลังชีวิตนะครับอืม skill นี้มันก็ทำให้ดาเคนอาจจะถึกขึ้นโฮมมาด้วยตัวอ่าไมกี้ด้วยเนาะโอเค การฟื้นพลังเนาะเป็นการอ่าทำให้มีโอกาสนะครับตายเกิดได้นะโอเคไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะแถมอ่าฟื้นขึ้นมาก็จะมีค่าพลังชีวิตอ่าอยู่ที่แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับประมาณนั้นเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูแอนิเมชันอ่า skill นิดนึงนะว่าเอ๊ะดาเคนเนี่ยมีแอนิเมชัน skill ยังไงบ้างแอนิเมชัน skill เขาออกเร็วหรือช้าประมาณไหนแต่ผมรู้สึกว่าแอนิเมชันในการเคลื่อนที่เขาอ่ะมันจะเป็นการอ่า ขับอ่ามอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์โอเคเนี่ยโอ้โห buff หน้าป้อมนะ skill สองโอ้โหเนี่ย ผมรู้สึกก็น่าจะชอบเป็นพิเศษเลยนะสำหรับการเคลื่อนที่โดยอ่า ขับมอเตอร์ไซค์นะโอ้โห เป็นเด็กแว้นเนาะก็ต้องอย่างนี้แหละผมคิดว่ามันก็ต้องเป็นแบบ ต้องเป็นแบบสไตล์นี้เอาตรงๆนะผมอยากจะให้ไมกี้ขี่รถมากเลยนะเออเป็นอะไรจะมันมันมันจะเป็นอะไรที่เท่เท่มากกว่านี้ไงอืมแต่ว่าได้เท่านี้ก็เออนะก็ต้องเข้าใจนะเป็นตัวธรรมดานะก็ต้องแบบนิดนึงนิดนึงโอเคก็ต้องก็ต้องใส่ลูกเล่นเพื่อเพื่อให้มีจุดขายเพิ่มมาเล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะสำหรับทางตัวเกม โอเคเพราะว่าอ่าตัวอ่าคู่เทพคู่หลักเขาเขาก็จะมี skill ขายกันอยู่แล้วนะซึ่งการที่เราจะไปลงแอนิเมชันการเคลื่อนที่เพิ่มเนี่ยมันก็คงจะแบบดูเปลืองแรงแทนที่จะเอาอ่าการแอนิเมชันเคลื่อนที่ตรงนี้ไปใส่ตัวในหลักก็เอามาตัวในรองเพื่อจะขายตัวละครได้อะไรประมาณนี้นะอันนี้มันเป็นความคิดในมุมมองผมนะครับโอเคใจเย็นๆนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าแบบอ่าเฮ้ยทำไมคุณรู้ได้ว่าเขาต้องคิดอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นความคิดของผมเองนะผมอ่าคิดไปเองเนาะประมาณนั้นนะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวประมาณนั้นนะครับโอเคไปอ่ะบวกกันใน พี พี นะครับโอเคม็อบไซโคเนาะม็อบไซโคเนี่ยทีมผมจะว่าแพ้ไหม มันไม่ได้แพ้จนขาดเลี้ยวขาดลอยอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าม็อบเนี่ยมันบางนะซึ่งถ้าเราอ่ะ อ่าจับจุดอ่อนของม็อบได้เร็วนะครับก็คือการ ไปประชิดที่หน้าป้อมของเขาทำให้ม็อบไม่ได้ยิงอ่ะสุดท้ายเราก็จะชนะได้รวดเร็วเนาะ นี่คือข้อเสียของม็อบนะครับก็คือ ตัวเขาบางแถมมันก็ขึ้นอยู่กับลีกด้วยว่าเอ้ลีกเราเนี่ยจะค่อนข้างจะต่ำนะครับมันเลยทำให้เรื่อง damage skill ไม่ว่าจะเป็นธาตุไหนมันก็แรงหมดนะครับประมาณนั้นนะ มันเป็นไอดีอ่าเป็นลีกล่างๆซึ่งไอลีกล่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะต้องใช้เรื่อง damage skill มาเป็นหลักประมาณนั้นนะครับ โอเคโอ้โหรู้สึกว่าในแต่ละทีมเนี่ยมันเป็นช่วงอ่ารี พี พี เนาะมันก็ค่อนข้างจะมีทีมที่ค่อนข้างจะโหด มากๆนะครับ โอเคทีมนี้มีธาตุไม้สามตัวนะ โอ้ไม่ค่อนข้างจะคุ้มนะในการเสี่ยงเราต้องรีหาทีมที่มีธาตุไฟเยอะๆนิดนึงนะเพราะว่าทีมเราเน้นหนักไปทางธาตุน้ำสองตัวเลยนะไม่ว่าจะเป็นอันเบโดแล้วก็อ่ะเรมเนาะโอเคอ่ะทีมนี้มีโอกาสสูงที่เราจะชนะได้แต่ว่ามีโอ้ก็มีโอกาสที่จะแพ้เนื่องด้วยเขามีดาวิชีในการก๊อปเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องแบบ อ่าหวังพึ่งให้เรมเนี่ยทำให้ดาวิชีอ่าตุยให้อย่างรวดเร็วเนาะ โอเค โอ้โห โอ้โห มันปล่อยอย่างรวดเร็วไงดาวิชี่ของเราเออไม่ใช่ของเขาโอ้ยโอเคอ่าถ้าเขาเอามาตะมาเราก็น่าจะชนะได้แล้วนะ โอเค อืมรู้สึกว่าการก๊อปในลีกล่างๆเนี่ย <laughs> มันก๊อปเถื่อนอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่เถื่อนนะสำหรับดาวิชี่นะครับ ผมคิดว่าดาวิชี่เนี่ยมันค่อนข้างจะดีเลยนะสำหรับลีกล่างๆค่อนข้างไปถึงลีกบนเนี่ยอ่าลีกบนของผมก็คือประมาณเกือบจะขึ้น Master ประมาณเพชรหนึ่งเนี่ย ประมาณนี้ผมคิดว่ามันยังใช้งานได้นะเพราะว่าอ่าใน ทีมต่างๆหรือว่าในกลุ่มต่างๆเขาก็นำมารีวิวหรือนำมาใช้กันบอกกล่าวว่าเอ้ยอ่าตัวนี้มันยังใช้งานได้อยู่นะสำหรับใครที่มีก็นำสามารถกลับมาใช้งานได้แต่ต้องพ่วงมาด้วยเกียร์โจมตีโดนแน่นอนนะครับประมาณนั้นไม่ใช่เกียร์อัตราโดนแน่นอนของทักษะประมาณนั้นนะโอเคสำหรับดาเคนที่คุณเห็นในทีมผมเนี่ย มันค่อนข้างจะเป็นเรื่องอ่าผมเอามาอย่างเดียวก็คือ buff อมตะอย่างเดียวนะ ส่วนอื่นผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลยไม่ว่าจะเป็น skill damage ของเขาที่แบบผลักศัตรูไปกองหลังแล้วก็ stun ผมไม่ได้หวังพึ่งอะไรเลยผมหวังพึ่งแค่การ buff อมตะของเขาแค่อย่างเดียวนะเพราะว่า buff อมตะของเขามันเพิ่มเกราะเลือดไงเพิ่มเกราะเลือดแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ผมต้องการแค่อ่าสองสามอย่างนี้นะครับอ่าเพราะว่าเพิ่มเกราะเลือดทำให้ทีมถึกขึ้นเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ทำให้ทีมเคลื่อนที่ไปยังอ่าหน้าป้อมศัตรูได้เร็วขึ้นนะในกรณีที่เขาพัดมาเนาะแถมมี buff barrier ที่ป้องกันทีมได้ดีไม่ว่าจะเป็น เรื่อง damage ตัวที่ไม่ทะลุ เรื่องขีปนาวุธที่เขายิงมาอือหือผมบอกได้ว่ามันค่อนข้างจะ save ทีมได้ดี โอเคทีมต่อไปกันนะครับ ทีมนี้มีโอลิเวอร์นะขอผ่านแล้วกัน ทีมไหนที่มีโอลิเวอร์ผมค่อนข้างจะอ่าไม่ค่อยชอบนะเพราะโอลิเวอร์มันเป็นตัวละครที่เป็นธาตุไม้ด้วยแถมมีคาบแสงที่ค่อนข้างจะดูจะถามว่าทุเรศขนาดจนแบบอ่า ไม่น่าสู้ด้วยไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นนะแต่ถ้าเรามีตัวแก้อย่างตัวธาตุไฟดีๆหรืออ่าธาตุดีๆเนี่ย ธาตุธาตุแสงมืดหรือว่าธาตุที่แก้ทางเขาจริงๆอ่ะมันค่อนข้างจะแบบพอจัดการเขาได้อยู่นะสำหรับโอลิเวอร์นะอืม ก็ก็ในกรณีเดียวกันกับอ่าเอมิเลียนะผมคิดว่านะเพราะเอมิเลียก็อ่าเป็นธาตุไม้ที่ยืนไกลนะเราก็ต้องหวังพึ่งไอ้พวกธาตุไฟที่ตีค่อนข้างจะไกลไม่ว่าหรือว่าธาตุแสงที่ค่อนข้างจะไกลอย่างเช่นบาวล็อกเนี่ยที่สาด skill ไปยังช่วงอ่า กองหลังเนี่ยผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างจะอ่าช่วยอยู่นะอืมช่วยจะอ่าจัดการไอ้พวกเอมิเลียที่ยืนไกลๆได้อยู่ประมาณนั้นนะเพราะว่าอ่าแต่ละธาตุมันก็แบบไม่ใช่แบบจะดูโกงจนโอเวอร์นะจะถามว่ามันดูโกงจนโอเวอร์ไหมสำหรับธาตุไม้มันก็โกงจริงๆแหละครับถ้าเรามาสังเกตจริงๆว่าตัวละครที่เขาออกมาซะส่วนมากตัวโกงจะเน้นไปอยู่ทางธาตุอ่าไม้กันซะส่วนมากนะประมาณนั้นเนาะโอเคมิฉะนั้นแล้วเราก็อ่าพยายามหาตัวแก้กันไปนะครับ ผมคิดว่ามันก็ไม่มีตัวที่แบบดูจนโกงจนเกินไปหรือเล่นไม่ได้แล้วก็มันก็จะมีตัวแก้ทางของมันอยู่นะมิฉะนั้นแล้วเราก็ต้องแบบอ่ายังไงล่ะ พยายามหาวิธีแก้เนาะโอเค ก็รู้สึกว่าเอาประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับรีวิวดราเคนใน ไอ ดี นี้แล้วก็พ่วงด้วยการเปิดกาชาเนาะโอเคก็รู้สึกว่า ไอ ดี นี้เริ่มจะพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับโอเคก็สำหรับใครที่ซื้อ ไอ ดี มาเล่นอย่างกับผมก็อ่ะมาดูกันได้นะว่าเรามาดูอ่ะพัฒนาการของเราว่าไปเติบโตในขั้นไหนขั้นไหนไปไต่บันไดไปทีละขั้นในการพัฒนาเนาะประมาณนั้นนะครับโอเคคลิปวิดีโอนี้ผมคิดว่าเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าๆนะครับโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ